คือว่าน้อง เดี๋ยวผมกลับบ้านไปกับสิพาครอบครัวไปเบิ่งนะครับ มีบัตรฟรีป่ะน้อง <laughs> ยอมยอม
ก็ต้องไปเบิ่งหลายๆครับถ้าบ่ซื้อถ้าบ่ซื้อบ่ต้องไปเบิ่ง
โอเคไปสื่อเบิ่งเด้ออย่าใส่ในบัตรฟรีเด้อเขาเล่นลงทุนมากนะโกนหัวเลยนะคนเนี้ย
ไม่ผมก็ร่วง
อ๋อ
เป็นโรคเป็นโรคก็คนทิ้งไม่ได้หรอก ผมร่วง
นี่ครับบัตรนี่สัปเหร่อครับผมนี่ สวยงามครับ ฝากหนังน้ำนะครับน้องเล่นดีหรืออันนี้ยอมรับเลย
เอาไปเบิ่งย่องๆย่องๆกัน
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่ง เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันกินดีข่อยบ่คือไผ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้ อินดี้อีสานครับผมครับผมแล้ววันนี้ผมก็อยู่แถวกรุงเทพนะครับนี่ อยู่กับน้องอาร์มนะครับ
อาร์มครับผม
เจ้าของวลีเด็ดยังก็ต้องเห็นสภาพไอ้บ่
เห็นสภาพอ้ายแล้วแม่นบ่ อย่ามายุ่งกับอ้ายเลย
อ้ายบ่แม่นคนธรรมดา อยากบอกเจ้าว่าอ้ายจนเด้นาง
ไอ้บ่แม่นคนธรรมดาอยากบอก นะครับเจ้าของวลีเนี่ยครับก็วันนี้โอ้เสียงดังแน่จังหน่อยนะครับกำลังจะเดินทางไปงานเปิดตัวหนังสัปเหร่อครับผม ตอนแรกว่าที่ขับรถไปก็รู้สึกว่าแม่งรถติดแห้งมากเนาะผมบ่ชินบ่ชินกับการรถติด
สยาม
เออมันเขาจะอยู่สยาม เส้นทันเวิลด์ก็เลยว่าเดี๋ยวไป บี ที เอส ดีกว่านะ
เบิ่งมึงเลย
เขาอยู่ไสตอนนี้
เขาอยู่สายหยุดนี่เขาอยู่นี่
เขาอยู่
ไปสยาม ใช่ล่ะ นี่
ตื่นเต้นแห้งทุกคนไม่ได้นั่งโดนละ บี ที เอส ตอนนี้มาหอดสะพานใหม่นะครับตะกี้ตอนที่ผมเรียนอยู่แถวรังสิตอะ สายนี้ยังไม่หอดนะครับกำลังสายอยู่เลยรถติดชิบหายเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้ใช้งานแล้วนะครับถือว่าสะดวกสบายเพิ่มขึ้นหลายนะครับโอเคเดี๋ยวเขา ลองเดินทางกันดีกว่าทุกคน ฮอดแล้วครับ บี ที เอส สยาม ก็ย่างต่อไป ไปเซ็นทรัลครับผม คนกำลังหลายเลยเนาะพี่จังสิบ่หลายนี่แต่ว่าหลายเด้
หลาย
ว่าอยากนึกภาพเลยว่าถ้าตอนเลิกงานสิหลายปานใดนะ
ตอนนี้บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งโอ้ยจักสิไปไสมาไสกันเนี่ยเนาะอีพ่อเอ้ย อีแม่เอ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้วไปเฮ็ดหยังถาเนาะบัดนี้ <laughs> งานเริ่มสี่โมงแลงครับแต่ว่าผมมาฮอดบ่ายสองกว่า
หากินกาแฟ
หานั่งกินกาแฟเนาะ
หากินกาแฟ
เพราะว่าแบบบ่อยากมาช่วงเวลาคนเลิกงานนะเพราะรถมันติด อีกอย่างคือมาเผื่อเวลาไว้ดีกว่าเนาะ
มันเมื่อยไงมาจัง
อืม
ใช่
ฮอดแล้วครับทุกคน หลังจากที่เดินไปซื้อกาแฟอเมซอน แบบไกลนะครับ แล้วก็มานั่งหาคือบ่ฮู้ ถ้าท้ายลงนี่บางคนนี่บ่ฮู้เลยว่าเป็นงานเปิดตัวหนังนะ เหมือนงานแต่งเหมือนนึงอะงานแต่งแบบนึงงานศพคนรวยแบบนึงแหม ว่าแต่ตัวจีนถามเด็กเสิร์ฟดิ เฮ้ยมาแล้วน้องน้อง ธรรมดาครับเขาเขายิงอะครับเขาดังแล้วเขายิงแล้วเขา เขาอยู่เป็นนะเขาไปหาเขาไปหาคนใหญ่ๆกว่าเขาก็อยู่เป็นนะเขาถึงอยู่ได้เขาถึงมีหน้ามีตาในวงการไงก็ไปหาคนใหญ่ๆก่อนไงเขาไปหาเจ้าของบริษัทไปหาอะไรก่อนเขาถึงมีงานเยอะไงคนประเภทเนี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แล้วก็ไปแล้ว
ธรรมดาแล้วคนเขางานใหญ่งานเขาเยอะเนาะเขาเขาเขาหาคนยังไงก่อนนะครับทุกคน ที่จริงน้องไม่ได้เก่งนี่แต่เขาหาคนเป็น
ชอบพูดหยอกตลอด
พูดหยอกพูดหยอก
สวัสดีครับ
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 นี่ครับนักแสดงหลักของเราน้องต้า
ก็ฝากติดตามด้วยครับเพจบักเสียงไทยบ้านนะครับ
บอกเอาหนังก่อนมาน้องเอาส่วนตัวก่อนเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะลองลองอันนี้ลองอันนี้ลองเพจบักเสียงไทยบ้านรอแต่วันนี้คือภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ
เออ ครับ
พี่รู้ป่ะผมขึ้นแท่นแล้วนะตอนนี้
ขึ้นแท่นเป็นดารานำ
ขึ้นแท่นเป็น ดารานำ
อ๋อโอเคครับแสดงบอบบี้หยังเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ถ่าเวลาเขามาก่อนเวลาเนาะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็จะเริ่มลงทะเบียนเดี๋ยวผ้าประกอบนี่ไปซื้ออเมซอนกันครับ <laughs> กูเพิ่งย่างขึ้นมาหอดเนี่ยกูต้องย่างลงไปอีกแล้วเนี่ย ครับผมตอนนี้ผมฮอดมองหนาลงทะเบียนแล้วครับตอนนี้คนก็เริ่มลงทะเบียนแล้วนะฮะ เสียงอาจจะดังเนี่ยเด้อทุกคนจังหน่อยนะฮะอาจจะเป็นอินเสิร์ตเอาละกันไปเฮ้าลงทะเบียนปะ ไปพี่หนึ่งลงทะเบียนไปเอาไหนน้ำปลาล่ะ
น้ำปลาเดี๋ยวมาตอนประมาณทุ่มนึงอ่ะถึงนี่ประมาณทุ่มนึง
เอาเหรอ ไปเดี๋ยวลงทะเบียนกันครับทุกคน ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เสือมาแล้วครับ
ครับ นี่
อ่าอันนี้เป็นนักแสดงนะครับเขาเจ้าก็เลยให้เสือแล้วก็ให้กระเป๋าเอ้ยอันนี้กระเป๋าก็สวย
เอองามเลยอ่ะ
กระเป๋าสัปเหร่อนะครับ
เอาเขาเจ้าท่าสีพอดีเลย
เมียนมันหย่อยหน่องสีบ่คันแห้งเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อเลยเพราะว่าเป็นนักแสดงนะครับ
เขาเจ้าบอกให้เปลี่ยนเลย
ผมก็บ่เข้าใจว่าก็คือบ่ให้ข่อยไปเปลี่ยนในห้องน้ำห้องหยังคือให้ข่อยฟ้าวแท้ว่าเอ้า เปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะ ถึกรวบซะเนาะกู อ่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับทุกคน สวยงามครับ นี่ สับประหลาด ครับเดี๋ยวต่อไปเขาก็ทางานนะครับแล้วก็งานสียของเทิงนะครับ ไปขอบคุณครับพี่หนึ่ง ไปเรา หา ไปถ่ายรูปดีกว่าเอ้ยข้างบน backdrop ถ่ายรูปสวยมากพี่ จริงๆ backdrop ถ่ายรูปสวยมากข้างบนไป
ขึ้นไปข้างบนนะ
ไปน้องไป
ไป
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งบรรยากาศในงานนะครับมาก่อนมูนะครับมันยังไงนี่
เอาก็จะมีไฟเหรอ
เออก็ว่าอยู่กูขึ้นถ่ายหน้าเหลี่ยมๆมาสิได้ถ่ายไหมนี่เนี่ยทุกคนคือกันมาทุกคน คือว่าน้อง ตอนแรกอะตอนแรกไอ้เฮ็ดผมช่วงนี้
แมน
บัดผู้กำกับบอกว่ามันมันซ้ำกับนักแสดงหลักมันแบบว่ามันเด่นกว่าไงว่าไอ้รองไง
คิวยาวแล้ว
เออ มันเด่นกว่าไงเขาก็เลยบัดในเรื่องเขาก็เลยให้ไอ้มัดจุก แมน
ก็มัน นี่คือกันเลย
นี่วะ นี่เหมือนกันบ่ มาเร็ว ผู้กำกับมาแล้ว
ไม่รีบตั้งตัวเลย
หนังเรื่องนี้ครับต้องเตตั้งใจเฮ็ดแห้งนะครับนะไปเบิ่งกันหลายๆนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านไปกับสิพาครอบครัวไปเบิ่งนะครับมีบัตรฟรีป่ะน้อง ยอมยอม
บ่ต้องไปเบิ่งหลายๆครับถ้าบ่ถือถ้าบ่ถือบ่ต้องไปเบิ่งหลาย
โอเคไปสื่อเบิ่งกันเด้ออย่าอาศัยแต่บัตรฟรีเด้อ เฮ้ย แมน ไม่เล่นด้วยตัวเนี้ยไม่เล่นด้วย
เนี่ยเนี่ย
ธรรมดาเขาดังแล้วไงพานุเขาดังแล้วเป็นพระเอก
เออ ดังแล้ว
เอ็ม วี ตั้งกี่ เอ็ม วี อะ
เออมีแต่เพลงดังๆเนี่ยล่าสุดเพลงดัง
ไม่ เล่นคู่กับพิงกี้
เออล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดเล่นคู่กับพิงกี้
เนี่ย นี่นะไม่คุยกับเราแล้วตอนเนี้ยคุยกับเออ
ล่าสุดเล่นคู่กับพิงกี้นะ
คุยเออกับกับพี่
คือ ผมกลายเป็น เขาเล่นลงทุนมากนะโกนหัวเลยนะคนเนี้ย
ไม่ผมก็ร่วง
อ๋อ
เป็นโรคเป็นโรคก็คนทิ้งไม่มีอะไรหรอกไม่ผมร่วง
จำได้ตอนอ่านบท
เคยกะว่าจะให้กูเท่แบบ สู้บทไม่ได้เลย
เออ
จำได้ตอนอ่านบทเต้เต้บอกกูต้องโกนหัวจริงๆใช่ไหมเต้
เชียว
คนเสร็จปุ๊บแต่งชุดพันนึกว่าปลาดุกย่างครับ บ้าเชียว
นี่ครับบัตรนี่สัปเหร่อครับผมนี่ สวยงามครับ
อืม
บัตรดีเลย ดีเลยครับดีแฮง
ตอนนี้คนกำลังทยอยมาเลย
คนกำลังทยอยมากครับตอนนี้ ตอนนี้คือคนอ่ะ โควตามันรับได้ประมาณหกร้อยกว่าคนแต่ว่าคนมาแปดร้อยกว่าคนก็จะมีคนที่ไม่ได้ดูอันนี้ก็ต้องขอโทษหลายๆนะครับเสียใจคือกันแบบว่าอยากให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเพราะหลายคนที่อยากเบิ่งในรอบแรกแม่น้องมันคือรอบแรกนะเพราะว่าอันนี้ถ่ายวันที่สาม
ครับ
อ่ารอบเข้าโรงวันที่ห้าแต่ก็อีกสองมือครับไปเบิ่งในโรงเอาเพราะผมกลับบ้านไปผมจะพาญาติๆไปเบิ่งในโรงกันนะครับก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับแล้วก็ฝากหนังเรื่องนี้นำนะเดี๋ยวก็ตอนนี้ถ่ายพิธีการเริ่มนะครับก็สิเดี๋ยวถ่ายเบิ่งนะครับว่ามีอย่างแน่แต่ว่าในในโรงนะที่ไม่ได้ถ่ายนะ <laughs> ถ่ายแค่ตอนปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวออกมาแล้วได้ถามตัวว่าเป็นยังไงแน่นอนแก่งเส้นลังเอ่อเส้นลังบิวบองนะเส้นลัง
ครับ ครับ ได้ล่ะ ปูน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 ครับผม
อันนั้นสาระตั้มพี่สาระตั้มครับอันนั้นบิวบอง ก็มากันแล้วครับ
อันนี้ตัวแท้ก็ตัวปลอมเนี่ยบิวบองตัวแท้
ตัวปลอมครับตัวแท้บ่ว่าง
ภาพยนตร์เราจะได้พูดคุยแน่นอนกับคุณสุรศักดิ์อยู่แล้วนะครับเป็นทีม
เอฟ ซี
แม่งโคตรเลือด
โปรดิวเซอร์คนเก่งของเรานะครับครั้งนี้ก็
นี่มันเซ็นทรัลเวิลด์
มีเซนทรัลเวิลด์นะ
เช่นกัน ถามที่คุณสุรศักดิ์ก่อนดีกว่า
ธรรมดาเป็นพระเอกแล้วนี่ทำอะไรก็ได้นี่
อย่าพูดอย่างนั้น
เล่าถึง
เสียดายเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของเขา
เรื่องนี้นะครับสัปเหร่อครับ
เขาล้อเล่น
<laughs> อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เขาลบโพสต์แล้วด้วย
อาจารย์โป้ อาจารย์อัจฉริยะ
นี่ครับผมนักแสดงหลักของเฮานะ
ครับผมครับเป็นรักครับ
เป็นหลักเลยเนาะ
เป็นรักกิโลครับ
บ่แม่น
รักกิโลรักซุปเปอร์ปลา
ผมมาแค่นี้น้องเล่นแบบ
ครับ ครับ
ทุ่มเทไอมาตัวเล่นแห้งมีความทุ่มเทครับมีความตั้งใจนะครับมาแห้งแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกันน้อง
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ใช่ใช่ ผมผมแบบเป็นคนทุ่มเทจริงๆเวลาผมจับใครขึ้นปุ๊บทุบ
แม่น ทุ่มลงใส่
ทุ่มลงที่นอน
เนี่ยไอเราก็ชอบเอาความจริงมาพูดเล่นเลย
มวนมวนมวน
มวนมวนเนาะเด็กแมนครับก็จังไหนก็ฝากผลงานน้องนะครับ
มีโอกาสได้ร่วมงานกัน อันนี้ผมเห็นเป็นผู้กำกับหลายๆอ่า เอ็ม วี แล้ว
ครับ
เอาไปเป็นเอาไปเล่นเป็นพระเอกได้นะ
ขอบคุณครับ โอ้ต้องอันนี้ก็ต้องบอกอ่าซี อี โอต้องเตเลยครับผมเป็นเป็นพนักงานใน
อ๋อบอกครับ
ซี อี โอต้องเตแม่นครับเป็นทีมงานนี่ต้องเตแม่นครับแล้วก็ฟังมาคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันน้องๆเนาะ
อ๋อ โอเค ร่วมงานกันสอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับหวังว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
แล้วก็ฝาก ใช่แล้วก็ฝากหนังน้ำนะครับน้องเล่นดีอีหลีอันนี้ยอมรับเลยตั้งใจเชียร์
ครับผมครับเอาไปเบิ้งย่องย่องย่องกันครับ
อีหลีอีหลี
ยันคนขาดหวังว่า
อืมเรื่องจริงบอกอีหลีผมมีการย่องเรื่องจริงเรื่องจริงครับ
บอกครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมจวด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 
หวังว่าคนได้ร่วมงานกันอีกเนาะ
แล้วขอบคุณหลายๆครับ production ทีม production ดีๆ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเย้
นี่ครับทุกคนมีหอดข้าวต้มครับตอนนี้ก็ทาขึ้นลงไปเบิ่งหนังอย่างเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ เขาสัมผัสนักแสดงนักแสดงอยู่นะครับก็ หาไปเบิ่งหนังอย่างเดียวครับมีข้าวต้มให้กินพร้อมครับความงานศพอีกเนาะทุกคนเนาะ
เหลือแต่เต้นเนาะ
อืม
เหลือแต่กลางเต้น
ได้การกิน ครับผมตอนนี้ก็สิขึ้นไปเบิ่งหนังแล้วนะครับ พวกทีมงานพวกนักแสดงก็เริ่มถ่ายรูปถ่ายหยังก็ซ่าๆแล้วครับเริ่มขึ้นไปเบิ่งหนังแล้ว ก็ เบิ่งหนังก็ถ่ายมาได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวมารีวิวรีวิวให้ฟังนะครับอ่าว่าเป็นยังไงนะ
ผมเมืองผมเมืองตัวอย่างแล้วเป็นตะเบิงแห้ง
เห็นไหม
ดูเรียงนี่ไหม
ฮะ ที่ยศ ครับผมตอนนี้เขาก็เบิ่งหนังแล้วเรียบร้อยครับเป็นยังไงแม่น
ครับผม โอ้ผมไทยไปเน่าเลยมัน
ฮะ
ผมไทยไปเต็มที่เท่าไหร่ดิเดี๋ยวผมเอาลงติดติดต่อให้เบิ้งหน้าก่อน ช่วงนั้นก่อนเดี๋ยวผมลงให้เบิ้งเลยอ่าแล้วเราแล้วเราจะมา spoil กันนะฮะ
ถ่ายไปยาวเลย
เน่าเลย
ติดตามช่อง
อ่า
ช่องสปอยหนังด้วยนะครับ
ต้องชม spoil หนังอีสานครับผม
เดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็จะได้ก็ฝากหนังนำนะครับหนังสัปเหร่อนะครับวันที่ห้าตุลาคมนี้ครับเขาโลกนะครับก็ฝากเขาเบิ้งหลายๆนะครับอุดหนุนหนัง มวลอีหลีครับทุกคนก็อยากให้ฝากเบิ้งนะครับทุกคนตั้งใจอีหลีโดยเฉพาะตรงตีพุ่มกับของเรานะครับตั้งใจอีหลีครับก็ฝากให้ด้วยครับทุกคนฝากอุดหนุนด้วยนะครับนะทุกคน ครับผมตอนนี้ผมก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ผมก็ว่าสิมาเว้าสรุปให้ฟังนะครับว่าก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำเลยครับว่าถ้าทุกคนคาดหวังว่าสิเป็นหนังผีแบบเป็นตาย้านน่ากลัวเหมือนหนังเรื่องอื่นๆที่เขาลงในเดือนเดียวกันนะครับ ผมเนี่ยว่ามันบ่ได้เป็นหนังที่เป็นตาย้านปานนั้นนะครับ อันนี้อาจสิสปอยล์หน่อยจักหน่อยนะ ผมว่ามันเป็นหนังของสัปเหร่อหนังของชีวิต มันเป็นหนังที่เฮ็ดให้เราแบบได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตครับเฮ็ดให้เราได้นึกถึงความสำคัญของคนใกล้ตัวของคนในครอบครัว โดยเฉพาะของคนที่ยังอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าได้ไปเบิ่งหนังเรื่องนี้แล้วอ่ะคุณสิรู้สึกว่าอยากดูแลคนในครอบครัว คนที่ยังอยู่กับเราอ่ะให้ดีที่สุด ก่อนที่เขาสิจากเราไปครับ เพราะว่าความตายมันบ่แน่นอนอีหลีว่ามันสิพรากคนที่เรารักไปจากเรามื้อใดเออ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้นะ จากการที่เบิ่งหนังแล้ว ทุกคนนะครับไปเบิ่งหนังแล้วก็เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เบิ่งนะครับคอมเมนต์ไว้เด้อว่ารู้สึกจั่งใดกับหนังนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เบิ่งไว้นะครับอย่าลืมไปเบิ่งกันนะครับ สัปเหร่อครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าสิลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนจั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งจนฮอดตอนสุดท้ายตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนอีหลีนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอินดี้อีสานด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อสิให้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ